เราทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุกสุขคนเรามาพบกับสามารถซสแนลแล้วเนาะวันนี้สามารถซสแนลก็จะพาทุกคนมาลเลาะเบิงตลาดนาแคเนาะ่าเป็น,นอะไรกันเองเนาะหรือว่าจะมีคนมาขายเครื่องหลากหลายหลายน้อยซ้ำไหนเนาะก็คือจะต้องจกคลิปที่แล้วเลยเนาะทุกคนก็คือประมาณได้พาทุกคนไปลเลาะเบิงเส้นทาง4 5 0รบเนาะแล้วก็ไปฮอดอยู่ที่สุวรรณีการค้าแนะ้วทุกคนเนาะแล้วก็ประมาณก็ได้เลี้ยวกลับคืนมาเพื่อจะมาทาย ตลาดนาแคอยู่ที่แค่์ต่างสี่ร้อยนี่นะทุกคนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ะมาากัเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนกัจะเบะิ้งผ้าบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะก็คือจะมีแบบบางๆในนอดนึงเนานะบางๆตายอย่างประมาณนี้เนาะก็คือพอมาาจะบ่ได้ลมนําเม่ค่าอย่างลากหลาเนาะทุกคนเนาะก็คือพมาาจะเข้ามาแว่ซื้อมากเกี้ยงอย่างะมาณกัสี่ได้กับเนาะแต่บางคนเดี๋ยวนี้ะมาากัเข้ามาทางทางในแล้วนะทุกคนเนาะ ก็คือเดี๋ยวนี้เขากระเบื้องกัมีบางๆได้เนะาะขาดวักขาดตอนเนาะก็จะบวนหลท่อกันเมื่อก่อนเนาะแต่นี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดนี่อย่างน,นนะ้นะมาม่ดก็โบได้แว่ลมไหลยอย่างแต่มาม่ดจะพาทุกคนมาเลาะเลาะเบืง้งผ่าบรรยากาศแถวนี้เนาะแต่คือเบิ้งอะไรเนาะก็มีบางคนพินกับมาขายเครื่องบางคน,นกับทานกันยังว่างอย่างนเนาะโต้ก็อย่างแต่อาจจะโบว่างละแต่ว่า เบื่ออาจจะป้ปองกันเนาะเพื่อนอาจจะออกบ,บ้านบ่ได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็คือเดี๋ยวนี้เขาก็ย่างเข้ามาเรื่อยๆ <t> เนาะ,ะก็คือจะมีแบบแถวนี้ก็ว่างกันเลยทุกคนแล้วก็จะมีแบบเป็นวักเป็นวักประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะและ้วก็ส่วนลายก็จะเป็นทางหน้าก็จะเป็นเพื่อนจะขายมักไม้ขายผาลไม้อย่างเนาะประมาณนี้นะทุกคนและทางไหนเพื่อนก็จะมีแบบขายเครื่องอย่างก็คือแบบนี้เนาะ เครื่องเทศีอย่างประมาณนี้แล้วก็มีกุ้งมีอย่างเนาะแต้ทางนี้ก็จะเป็นซ้นหมูแล้วนเนาะินะ้นหมูแล้วก็ซ้นเนื้อพวกเนื้งงวยอย่างประมาณนี้แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นนะทุกคนแนตะ่เฮาจะบูไให้แว่นนะทุกคนเนาะบูไให้แว่แบบลมแบบลมทักทายแบบทักทายไม่ค้าอย่างประมาณนี้ทุกคนก็คือเราจะทายแบบนี้เอาเนาะเพราะว่าบปมาณกัคือวา่าแหละก่ย่านคือกันเนาะ ก็คือแบบโมได้ช่วงที่กับเข้าใจเนาะก็คือว่าโมต้องปกปักเองอย่างไรเนาะเพื่อป้องกันเซฟตี้ตัวเองแน่นะทุกคนเนาะก็คือให้ทุกคนจงระมัดระวังแล้วก็ใส่แมสแล้วก็มันล้างมืออย่างเนาะอ่าหลากหลายเลยตรงน,นี้ก็คือทางด้านนี้เนาะทางด้านนี้ก็จะเปลี่ยนทางด้านหลังเนาะด้านหลังก็จะโลง่งบิดเลยแถวนี้เนาะแต่ก็จะมีแบบมาขั้นตอนนี้เนาะเพื่อจะอาพักอย่างมาส่ง มางนี้แล้วก็ทางคุ้นก็จะเป็นทางน่าจะเป็นเพื่อนขายเป็ดเนาะทุกคนเนาะขายเป็ดขายไก่อย่างประมาณนี้เพื่อนจะลกให้พร้อมเลยอยู่ทางนั้นเนาะแล้วก็ทางนี้จะเป็นทางซอยอีกทางหนึง่งแล้วก็จะอ้อมมาทางด้านหลังอนนี้เนาะว่าเป็นเท <c oughs> <น>่าไหร่นั่นเองเนาะก็คือตัวนี้จะเป็นท้ายช่วงช่วงนี้เลยทุกคนก็คือเป็นวันที่วันที่ประมาณวันที่เท่าไหร่วะลืมแล้ววันที่สิบเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบ แต่เราจะมาถ่ายแบบนี้เองเนาะนี่ก็จะเป็นปลาเนาะป่ากระสังปลาดุกเนาะตัวนี้เนาะป่าดุกนี่จะเป็นจะเป็นป่าดุกคือกันตัวนี้คือมาห้าวเห็นเนาะน่าเจ็บสดๆเนาะตัวที่ตัวใหญ่เลยทุกคนปลาดุกเนาะตัวใหญ่เลยนี่เนาะ ส่วนห้านทางสุดทางนี้เนาะก็จะเป็นน่าจะมีไก่มีเป็ดเนาะมีแบกพร้อมเราุกคนเนาะก็คือเพื่อนสามารถลกุกในอย่างประมาณนี้ให้เหาได้เนาะก็คือบ่อยตามประมาสังเกตอย,อยู่ทางด้านในเนาะว่าเป็นอะไรอันนี้ก็จะเป็นทางครอบครอบข้างเนาะครอบข้างสื่อสารที่จอดรถนั่นเองเนาะส่ารที่จอดรถนีอย่างก็จะเบาบางๆประมาณนี้เนาะคนก็ช่วงนี้ก็คือว่าอะไรเข้าใจกันเนาะก็คือแบบสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เนาะทุกเนาะก็คือแบบ อย่างกบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะสถานการณ์แบบนี้เนาะก็คือแบบคือว่าแหละเนาะมันจะแบบเบาๆบางๆอย่างประมาณนี้คนก็อาจจะย่านอย่างประมาณนี้กับวัได้ออกมาอย,ย,ยูเยวอยู่เฮือนเนาะจะกักตัวยูเยวอยู่เือนเพื่อป้องกันเชฟตี้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองติดเสื้ออย่างประมาณนี้เราคนรเนาะแต่บางคนก็คือว่าแหะาดรายร่อไรายได้อย่างประมาณนี้ก็ ก็พอโทษกันเนาะทุกคนเนาะตัวนี้ก็คือว่าแหละทุกคนต้องเป็นเจ้ามือเจ้าการเนี่ยช่วยกันเนาะบางคนที่บดยมีรายได้เนี่เขาเจ้ากับต้องได้ออกมาหาเนาะแล้วก็อาจจะมีคือว่าแหละความจําเป็นของคนมันแต็ต่างกันเนาะทุกคนเนาะความจะเป็นของคนเนาะมันเตกต่างกันบางคนนก็มีหน like ี้อ anyway. ย่างเดียพอนี่อย่างกับท้าบบมาขายกับเพื่อแะละกับเได้มีีอย่างที่จะไปจ่ายเนาะ เพราะว่า,านี่อย่างเขากับบรได้พรอนให้เนาะถือว่าฤดูนี้ถือว่าเป็นฤดูหนาวแล้วทุกคนเนาะแต่ทางด้านหน้าอย่างประมาณนี้กับมอกๆแล้วส่วนเส้นทางที่ร้อยกับถือว่าอะไรเมื่อวานนี้ประมาณกับได้ไปอันนั้นเนาะส่วนเดี๋ยวนี้ประมาณกับมาเลาะให้ทุกคนได้เบ่งนํากันเนาะว่าตลาดนาเข็ตเป็นอะไรนั่นเนองเนาะ เส้นทางที่จะเป็นไปทางสายใต้แล้วทีนีงครับไปอลไรกับไปสายใต้ั่นเองแบบนี้จะเป็นข้องเที่ยวที่บอิจอดรถของตลาดนาเคเนั่นเองเนาะก็คือตลาดนาเคาน์อายุอันแถวข้วางข้างเส้นของเส้นทางชีร้อยเนาะกายกายอ่ะอยังวะอันนั้นนอกทุกคนเนาะกายอันคิวรถสายใต้มาน้อยนึงเนาะทุกคนกายคิวรถสายใต้มาน้อยนึงเลยกายถ้ามาจากทางอัน เส้นทางเลขสิบสามไตมาแล้วแม่นกายเส้นทางกายกายคิวรถสายไต่มาน้อยนึงก็จะเห็นอยู่เบื้องซ้ายมือนเนาะทุกคนเนาะแต่จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวผมมาแวะซื้อมาเกี้ยงน้อยนึงแล้วกันสีได้กลับเมือแล้วเนาะทุกคนนะเนาะมะเกี้ยงกับจุดแซ่บแซ่บเหมือนหะนะนะมูเนาะหมกไหมเนาะเอามาเกี้ยงให้หอยดูนี่ อันนี้เป็นตลาดอย่างไรตลาดนาแคลตลาดแคที่เราเส้นทางสิตลาดนาแคนี่เราทุกคนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นมากเกี้ยงที่บอมารซื้อเนาะคือคนคือว่าโลนึ่งแม่นเสาขันกีมเนาะต,ตกอยู่เงินบาทประมาณเท่าไรวะ สิบสิบห้าบาทโดยประมาณนี้นะทุกคนสิบห้าบาทนะเพราะว่าสาวบาทนี่มันจะกลายไปน้อยนึงประมาณสิบเจ็ดบาทเออโอเคเอาสิบเจ็ดบาทนะทุกคนเนาะสิบเจ็ดบาทก็ได้โลนึงเนาะก็ะคือเป็นสาวมันกีบนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นมันด่างมันเผาเนาะทุกคนมันมันเผาก็จะเป็นสามสามโลสิบพนะันกีบเนาะเพิ่นติดป้ายราคาอยู่นี่เลยแล้วก็มันด่างนี่ สามโลสิบพันมีมักโมเนาะมักโมน้ำเพิ่มมักโมแดงเนี่ยก็มีเนาะตัวนี้จะน้อยสิบพันกีบเลยอันนี้เป็นโลโลห้าพันเนาะโลห้าพันโลห้าพันแะไกันทางนี้เนาะอาจะจะบางๆแต่ในนี้น่ีเ่นเ,นเพิ่นจะจะขายเป็นแบบนี้เลยเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนเศร้าๆนาะทุกคนเนาะก็จะไปมันประมาณแปดโมงนะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เขาอยู่ประมาณแปดโมงครึ่งแปดโมงครึนะ่งทุกผู้คนจะออกมาซื้อแบบตลาดนี้ถือว่าถ้าบูแมนช่วงโควิดก็อาจจะมีคนหลายนะทุกคนเนาะหลายที่มาซื้อเที่ยวอะไรอยประมาณนี้แต่ช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนช่วงแบบสถานาการณ์แบบนี้กั ถือว่าแหละเนาะกับบได้มีคนหลากหลายในอย่างไกเนาะกับคนจําเป็นแท้ๆจึงออกมาเนาะก็คือผมอาจจะได้ออกมาเวียดซ,ซื้ออีย่างต่างๆเนาะแล้วก็มาเวียซื้ออ่ามาเกียงเนาะมาเกียงแล้วก็ส้ได้กลับบ้านเราทุกคนเนา,นนานนะเราจะซื้อเครื่องนิดนึงให้พี่น้องอย่างประมาณนี้แล้วประมาณจะเลยได้มาท้ายให้ทุกคนได้เบิงเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมว่าจะได้เวลาทุกคนไปก็น้นองพ่อทุกคนถ้ามาคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้พ่อมาทิ้คลิปต่อไปนะ,ะน้องทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ